คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAYTALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TALAYTALAI อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง ของฟรีกันบ้างนะครับ เป็นเรียกว่า Club Selection ของ 2 ทีมนะครับ ที่มันจะมีแจกๆกันอยู่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะมีแจกอยู่ช่วงนี้ เป็นทีม อาร์เซนอลก่อนเลยนะครับ อีกทีมไม่ว่ากันอาร์เซนอล ให้เป็นเฮกตอร์เบเยรินนะครับ ตัวนี้เนี่ยโหสายความเร็วแน่นอนนะครับ เร็ว ก็ไม่ได้แย่นะ แต่เรื่องของการเปิดไม่เท่าไหร่นะ บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ น่าจะมีเด่นแค่ความเร็วกับการเลี้ยงบอลที่ พอดูได้ขึ้นมาหน่อยกับเฮกตอร์เบเยริน ถ้าถามผมตรงๆนะครับ ถ้าดูจาก stat อย่างนี้ และดูจากฟอร์มการเล่นจริงในเกมของ Club Selection ตัวก่อน ผมให้ไว้กลางๆนะ ไม่ได้หวือหวา และก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น ก็ของฟรีอ่ะดีอยู่แล้วนะ ตัวต่อไปครับผมเป็นเปโดโรดิเกสครับผมตัวนี้ ถือว่าน่าสนใจ นิดๆ ไม่มากเลยอ่ะ ด้วยเรื่องของอายุโอ้โห33แล้วนะ เป็นปี33คือความเร็วต้อง drop ลงแน่นอนอ่ะ เรื่องของ การส่งบอล สั้นไกลก็กลางๆการเลี้ยงบอลก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ก็บอกไปแล้วครับ ของฟรีดีที่สุด ตามนั้น2ตัวนี้ถือว่า คุ้มอยู่แล้วครับ มันคือของฟรี <laughs> เจอกันครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง